แดงเจิดๆแบบนี้นุ่งแล้วสวยเกิดทุกงานค่ะ เป็นผ้าอีกหนึ่งประเภทนะคะที่ มีความนุ่มนะคะ สัมผัสนุ่มค่ะ ผืนนี้เป็นไหมแกมฝ้ายค่ะ บุผ้ากาวแล้วผ้ายังไม่แข็งนะคะ มาดูความพิเศษของหัวซิ่นผืนนี้นะคะ เป็นหัวซิ่นที่เป็นหมักโคลนค่ะ เป็นฝ้ายแท้แบบนี้เลยค่ะ มีริ้วลายในตัว แล้วก็เป็นหัวแดงขาวแบบโบราณ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เพราะว่าสวยไม่ซ้ำใครค่ะ ดู บริเวณสีทองตรงนี้นะคะ เราใช้เส้นไหมค่ะ ไหมนี่ไม่แข็งด้วยนะคะ เป็นไหมแท้นะคะ ในการจกลายค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วน ตัวพื้นที่ว่างเป็นฝ้ายนะคะ ผืนนี้เป็นไหมแกมฝ้ายค่ะ ไหมก็จะมีความเงาฝ้ายก็จะดูแลรักษาง่ายผืนนี้ นุ่งแล้วเย็นใจค่ะ ลายที่เชิงก็รับกับลายที่ตัวซิ่นด้วยนะคะ ทอมาเพื่อกันและกัน แบบนี้เลยค่ะ เชิงเป็นเส้นไหมค่ะ ยืนด้วยฝ้ายเช่นเดียวกันนะคะ ราคาผืนนี้ 4,900 บาทนะคะ บุผ้ากาวให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีการเย็บเก็บงานให้อย่างดีค่ะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับท่านที่ชอบสีแดงๆนะคะ ผืนนี้แดงมากๆนะคะ ใส่แล้ว เกิดใส่แล้วเจิดแนะนำผืนนี้เลยค่ะ มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ ราคา 4,900 บาท สนใจทักครูรินเข้ามาได้นะคะ กดสามเหลี่ยมทางด้านขวามือค่ะ ครูรินมี ลิงก์สำหรับกดเข้าไปแล้วเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ มีหมายเลขโทรศัพท์สอบถาม ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง Facebook นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ครูรินด้วยจะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ มีผ้าสวยงามใหม่ๆ ให้ชมแบบนี้ทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ